เอาวันนี้นะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ สำหรับกิจกรรมวันนี้ อุปกรณ์ เอาอุปกรณ์ไปดูต่างหน้าไว้ก่อน มาดูว่าคุณครูจะพาทำอะไร เมื่อวานเราทำอะไรคะ
เราทำเกี่ยวกับกระดู
ฮะ เกี่ยวกับกระดูกใช่ไหมคะ
ก ใช่ค่ะ
กิจกรรมที่ผ่านมาเราทำเกี่ยวกับกระดูก เราทำกระดูกอะไรเราทำกระดูกส่วนไหน
กระดูกส่วนแขน
ส่วนมือ
นิ้ว
ส่วนมือส่วนนิ้วมือกับแขนใช่ไหมคะที่เราทำกิจกรรมที่แล้วทีนี้กิจกรรมที่แล้วเรารู้แล้วว่ากระดูกมันมีประโยชน์ยังไงใช่ไหมคะ
ค่ะ
กิจกรรมวันนี้เราจะมาสาธิตมาทดลองดูว่า ถ้านักเรียนมีกระดูกกับไม่มีกระดูกเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันก่อน มาเล่นเกมกันก่อนสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งอันนี้คุณครูจะให้เป็นกลุ่มที่หนึ่งนะคะกลุ่มที่หนึ่งอันนี้เป็นกลุ่มที่สองค่ะ เอาเป็นไงเป็นการเล่นเกมเมื่อกี้เป็นไงคะ
สนุก
สนุกไหมค่ะสนุกมากทีนี้คุณครูจะถามเมื่อกี้เราเล่นเกมตอนแรกเราใช้มือจับลูกปิงปองใช่ไหมคะแล้วเราส่งให้เพื่อนใช่ไหม
ค่ะ
เราใช้เวลาไปกี่วินาทีรอบแรก
17
57 วินาทีในการส่งลูกปิงปองโดยใช้มือในรอบแรกส่งไปแล้วก็ส่งกลับมาใช้เวลาไป17 วินาทีแล้วรอบสองที่คุณครูให้ทำมือแข็งแข็งเกรงมือไว้ใช่ไหมคะ ถ้ามขยับใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราจะไม่ใช้กระดูกเราจะไม่ขยับเราจะส่งลูกปิงปองแบบโดยที่ไม่ขยับมือใช้เวลาไปเท่าไหร่คะเมื่อกี้
ใช้เวลาไป
49อะไร
49 วินาที
ใช้เวลาเราทำมือเข้มแข็งไม่ขยับนิ้วใช้เวลาไป49วินาทีสังเกตไหมคะว่าการที่เราใช้มือจับกับการที่เราไม่มีกระดูกเราไม่ขยับต่างกันไหมคะ
ต่างกัน
นี่แหละเราเห็นคุณค่าของประโยชน์ของกระดูกหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ทีนี้เราจะมาลองทำกิจกรรมดู ว่ามันจะจริงหรือเปล่าเห็นอุปกรณ์ไหมคะ
เห็นครับ
อะไร เดี๋ยวเราจะมาทำถุงมือยางหรือมือจำลอง เราจะมาทำมือจำลองกัน ทำยังไง มีกลุ่มละ2ถุง เราจะให้ฟังคุณครูนะคะ เราจะให้ถุงหนึ่งไม่มีกระดูก อีกถุงหนึ่งจะมีกระดูกเราจะเอาอะไรใช้เป็นกระดูกคะ อ๋อเก่งจังเลยเรามีหลอดให้นักเรียนนะคะให้นักเรียนใส่กระดูกลงไปในถุงมือ1อัน อีก1อันใส่กระดูกไหมคะ
ไม่
ไม่ใส่เราจะมาดูระหว่างมีกระดูกกับไม่มีกระดูกว่ามันจะแบบไหนมันจะจับสิ่งของได้นะคะ แล้วเราจะเอาอะไรเป็นเนื้อมือเรามันยุ่ยๆทำยังไงให้เนื้อให้ดูมือเรามันเต็มนะให้ดูมือเรามีเนื้อมีหนังเราจะใช้อะไรคะ
เรา
เราจะใช้อะไร
ใช้
ใช้อะไรคะ
ดินทราย
ใช้ดินทรายกรอกลงไปใน
ถุงมือ
ถุงมือกรอกเสร็จแล้วใช้อะไรรัดทีนี้
ใช้หนังยาง
ใช้หนังยางรัดไว้แล้วเราจะมาดูการทดลองหยิบจับโดยใช้มือจำลองของเรา แจกอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนลงมือปฏิบัติได้เลยค่ะร่วมด้วยช่วยกัน มากลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งมาดูซิเอาของไปวางไว้ที่นิ้วที่ไม่มีกระดูกวางได้ไหม วางไว้ที่นิ้วนะลูกวางไว้ที่นิ้ว
คุณครูครับผมพูดผิดอันนี้มีกระดูก
เดี๋ยวเอากลุ่มนี้ก่อน เดี๋ยวเอาทีละอย่างมันชิ้นใหญ่ไปไหมของเราน่ะอ้าวยกมือขึ้นมาเอาของวาง วางได้ไหม คุณครูบอกว่าให้จับที่ไหนจับที่มือ เอาของวางที่นิ้วทีนี้ มือเราต้องเป็นแบนสิมือเราต้องเป็นแบน มันอยู่ไหมอยู่ไหม
ไม่
ของอยู่ไหมไม่มีกระดูกของอยู่ไหมคะ
ไม่
ว้าวอันนี้เป็นยังไง
อันนี้อยู่
โอ้อยู่ ลองหยิบของขึ้นได้ไหมของตั้งขึ้นได้ไหมทำยังไงให้ของมันอยู่ทำยังไงให้ของมันอยู่ ทำยังไงให้ของมันอยู่ทำยังไงให้ของมันอยู่จับนิ้วตั้งขึ้นแล้วของมันจะอยู่ไหม
อยู่
ลองทำดูซิลองทำดูซิ โอ้ขยับนิ้วสินี้เอานิ้วตั้งขึ้นขยับนิ้วซิ หล่นไหมของหล่นไหมมีกระดูกของหล่นไหม
ไม่
ใส่ดีๆใส่ดีๆจับดีๆจับดีๆ จับยังไงจับให้มันดีๆโอ
อัน้นี้คือมนุษย์
สนุกแล้วงานนี้สนุกแล้ว โอ้มีกระดูกมีกระดูกกับไม่มีกระดูกต่างกันไหมคะ
ต่างกัน
เก่งมากเก่งมากเดี๋ยวแวะไปดูกลุ่มนี้ก่อนกลุ่มนี้ทำยังไง กลุ่มนี้ทดลองดูหรือยัง
ลองแล้วครับ
ไหนทดลองคุณครูดูหน่อยสิ
อันไม่มีกระดูก
อันนี้มีกระดูกจับอะไรได้ไหม เอามือวางไว้ที่นิ้วอยู่ไหมคะ เวลานั้นมันอยู่สิก็มือเราประคองอยู่ตรงนี้นี่อย่าโกงสิครูไม่ให้จับยังไง เอาของวางที่นิ้วมือ ของวางที่นิ้วมือมือเราจับที่ไหนมือเราจับที่อุ้งมือตรงนี้ จับอย่างนี้ วางของลงที่นิ้ว
ต่อไปอันนี้วะ
เดี๋ยววางของใหม่ก่อนวางของใหม่เมื่อกี้เราเอานิ้วเราประคองมือนี้ไว้มัน มือเราต้องจับตรงอุ้งมือ
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วเอายกขึ้นตรงๆวางไม่ง่าย
ไม่ได้
ได้ไหมคะ
ไม่
เอาทีนี้เอาลองมีกระดูกซิมีกระดูกจับเหมือนกันนะต้องจับเหมือนกันนะคะ ต้องจับเหมือนกันจับที่อุ้งมือเหมือนกันไม่ต้องไปจับไม่ไปจับที่นิ้วนะคะ จับที่อุ้งมือไม่จับที่นิ้วโอเคเอาของมาวางสิ วางได้ไหม
นี่
โอ้ ซ้อนสองเลยโอ้อัดสามเลย วางได้ไหมคะโอ้เก๋ามากเลยกลุ่มนี้เก๋ามากเลยโอ้ อ้าวได้อีกได้อีกโอ้โอ้ โอ้
ได้หก
โอ้ โอ้กลุ่มนี้กระดูกแข็งแรงมากเลยตะกร้า
กลุ่มฉันกระดูกแข็งแรงกว่า
ลองตะกร้าดูสิลอง
วางของได้หกชิ้น
เดี๋ยวลองตะกร้าดูสิตะกร้าเราวางได้ไหมที่เราทำเมื่อกี้น่ะ
กระดูก
เป็นไงดูสิโอ้ เนี่ยเบอร์ไหนเนี่ยกระดูกกลุ่มนี้นี่แข็งแรงมากโอ้
สี่แล้วห้าหก
อ้าวสนุกแล้วทีนี้สนุกแล้วสนุกแล้ว
เจ็ด
อ้าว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 
เจ็ด
เล่นแล้วเล่นแล้ว
ได้เจ็ดอัน
เป็นไงคะกิจกรรมวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกมาก
อ๋อสนุกมากเลยเดี๋ยวเราจะมาร่วมสรุปกิจกรรมกันนะคะทีนี้ สวยงามสวยงามอันนี้เราจะมาทำข้อสรุปมาสรุปจากการทำกิจกรรมทั้งหมดร่วมกันนะคะ นักเรียนทำการทดลองอยู่2แบบคือมีกระดูกกับ
ไม่มีกระดูก
ไม่มีกระดูกแล้วผลการทดลองนักเรียนเป็นยังไงบ้างคะ สนุกมากเลยมือที่ไม่มีกระดูกเป็นยังไงคะมือที่ไม่มีกระดูก นุ่มนิ่มหยิบจับอะไรได้ไหม หยิบจับก็ไม่ได้แล้วมือที่มีกระดูกล่ะเป็นยังไง
ได้
หยิบจับได้โอ้กลุ่มนี้กระดูกแข็งแรงมากเลยกี่ชิ้นนะคะจับได้กี่ชิ้นนะ
8 ชิ้น
อ๋อ8ชิ้นโอ้เก่งมาก
ไม่ 7 ชิ้น
ก็แสดงว่ากระดูกเบอร์กระดูกกลุ่มนี้นี่เนี่ยแข็งแรงมากเลยแข็งแรงมากเลยเก่งมากเลยค่ะแสดงว่ากระดูกมีความจำเป็นต่อร่างกายไหมคะ มีความจำเป็นมาก
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ มือที่มีกระดูกและไม่มีกระดูกพบว่า มือที่มีก ระดูก หยิบจับสิ่งของได้ 2 มือที่ไม่มีกระดูกหยิบจับสิ่งของไม่ได้ ขอบคุณค่ะ